สวัสดีค่ะ มีเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ป้ายฟ้าแท้ สีเทามาแนะนำค่ะ แล้วก็จะมีครอบกระจกพร้อมมือจับค่ะ ส่วนของห้องคนขับด้านหน้า แผงประตูก็หุ้มหนังแล้วนะคะ มีกล่องกลางเท้าแขนคอนโซลปรีค่ะ เครื่องเล่นรองเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้ว มีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟค่ะ ชุดแต่งเราก็ใส่ให้แน่นๆเช่นเคยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ยางใหม่ ส่วนสเกิร์ตเราจะเอาไว้ให้คุณลูกค้าเลือกแบบนะคะ เดี๋ยวเรามีแบบให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ จะได้ตรงกับความต้องการ ลงเป็นเบาะสามแถว เบลออโต้หมอนทรงมิกกี้เมาส์ คันนี้จะเป็นโทนเบาะจะเป็นโทนสีน้ำตาล ส่วนภายในก็จะเป็นโทนสีครีมนะคะ match กันมากๆเลยค่ะ นะคะ ด้านข้างก็จะมีเป็นบาร์ข้างนะคะ วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ จุดชาร์จ USB รอบคันผ้าม่านรอบคันค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ดูหนังฟังเพลง ผ่าน YouTube ได้เลยค่ะ หลังคาสามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบอ่างค่ะ ความเย็นโฟทั่วทั้งคันแน่นอน บอดี้สวยมาก เดิมๆบางๆเลยค่ะ หลังนะคะ เราก็จะลงเป็นดาบท้ายยาว พร้อมกล้องหลังค่ะ มีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะคะ พร้อมกับระบบแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ความเย็นสู้กับอากาศร้อนได้แน่นอนค่ะ นะคะ สวยงามมากคันนี้ เป็นป้ายฟ้าแท้ แม็กสิบแปดยางใหม่ เดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ ส่วนของคนขับด้านหน้านะคะ การใช้งานคันนี้อยู่ประมาณแสนสองค่ะ ดูเกียร์นะคะ ใหม่มากค่ะ จอ Android เครื่องเล่น เครื่องเสียงครบมากๆ สนใจทักทายกันมาได้เลยค่ะ เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ ราคาตามที่ลงไว้ในคลิปเลยค่ะ